กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังช่องบ่าวนาบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวนาบ้านก็มีข่าวสารหมอลำมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ เปิดค่าจ้างหมอลำฤดูกาล 66 ถึง 67 ว่าสิมีวงใดแน่นะครับ ค่าจ้างเพิ่นจั่งใด เผื่อว่ามี FC ท่านไหนนะครับที่สนใจจะติดต่อมาทำการแสดงนะครับ เริ่มจากอันดับ 9 นะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ นำโดยพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลิน หมอลำจากเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เปิดค่าจ้างฤดูกาลนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์เริ่มต้นที่ 220,000 ถึง 225,000 บาทนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 ของซานเล้าบันเทิงศิลป์ ปีนี้บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ สำหรับวงนี้นะครับ
34 หมู่ 13 บ้านอ้น ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด 0613836899 0890850853 ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลก ขอให้โชคเงินทองกองท่วมท้น สุขภาพแข็งแรงทุกๆ คน ขอพรจงบันดลแก่ท่านเถิด ลูกหลานในทีมงานขอก้มกราบ ขอให้ทราบเราตั้งใจมากเหลือแสน เพื่อตอบแทนแฟนๆ ทั้งทั่วแดน ทั้งในถิ่นไทยแลนด์หรืออยู่ไกล หากผิดพลาดช่วยแนะนำและส่งเสริม เพื่อช่วยเติมกำลังใจให้ก้าวต่อ ขอแฟนๆ เมตตาก็เป็นพอ พวกเราขอตอบแทนท่านด้วยเสียงเพลง แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อยแล้ว
มาถึงอันดับ 8 นะครับ พระเอกนกจากวงหมอลำเสียงวิหค เปิดค่าจ้างฤดูกาลนี้ 275,000 บาท ถึง 290,000 บาทนะครับ สำหรับปีนี้ พระเอกนกวงศกรนะครับ ก็มีน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะครับ มาเสริมทัพ เฮ็ดให้วงเสียงวิหคน่าติดตามขึ้นหลายนะครับ พี่น้องจ๋า
ที่เคยเว้าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง มื้อนี้ดินฟ้าเพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสอง จั่งมาโจมมาจั่งดึงขึ้นจากหลุมความจน มาใน ลาคุณผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่าน เบิ่งแยงพาบูพาโม ชีวิตใหม่ มอบวิชาชีพเลี้ยงตน ให้ได้บนถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน จูบพ่อเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตายเป็นตายพอนั้น อยากให้ย่าเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแฮงใจให้หลานไปสู่ความฝัน ดนๆ เด้อย่า หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่หลานโตใหญ่ จะมองเติมใจ ผ้าใบบางฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า คันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิ่งตรงงามๆ มาฝากย่าเด้อ
มาถึงอันดับ 7 นะครับ คำผุนร่วมมิตรนะครับ อัตราค่าจ้างเพิ่นจะอยู่ที่ 275,000 ถึง 295,000 นะครับ สำหรับคำผุนร่วมมิตรก็ได้ฉายาว่าเต้ยโสตายเนาะครับพี่น้อง สำหรับปีนี้ก็มีน้องจูน รวีกานต์ พระเอกหนึ่ง พลาญชัยนะครับ มาเสริมทัพ เฮ็ดให้วงคำผุนร่วมมิตรน่าสนใจหลายขึ้นครับพี่น้อง
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัน น้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน 30 โอ้แม่แก้มสองหยิบ 30 ดูสิยังสวย
มาถึงอันดับ 6 นะครับ พระเอกหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยนะครับ ค่าจ้างอยู่ที่ 280,000 ถึง 300,000 บาทนะครับ ยิ่งปีนี้มีแอน อรดีมาเสริมทัพนะครับ เฮ็ดให้วงน่าติดตามหลายขึ้นครับพี่น้องจ๋า
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้เสียงลายแคนดังฮาว ดนตรีเก่าเฮาอีสาน สืบตำนานโบราณมาบ่เก่าสูญเสียดาย หมอลำใจเกินร้อยยังมองเห็นคุณค่า บ่ได้ละละล้างวางถิ่มแม่นเรื่องลำ ปีที่ 8 ขอกล่าวย้ำนำเรื่องใหม่มาเสนอ อาจารย์สายฝน มนต์สวรรค์ผู้เดิมดาเขา เอานิทานมาฝากต้อนสนองแฟนตั้งใจใส่ หัวหน้าบอยศิริชัยขอบพระคุณพี่น้องที่มาจ้องทัศนา ค่ำคืนมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยน้อมเสนอนิทานในท้องเรื่อง สายแนนริษยา ฉากแรกกล่าวมาที่เมืองปัจฉิมนคร พญาอาลยันนั่งปองเมืองบ้าน บ่สำราญพระทัยแล้วพี่น้อง ย้อนแพ้สงครามแต่ครั้งก่อน แผลในใจลาวแฮงฮ้อนอยากแนมแก้อยู่บ่เซา ฉากที่กล่าวมาที่เมืองปัจฉิมนคร พญาอาลยัน มอบหน้าที่ให้หัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกบอยศิริชัยรับบทบาททำการแสดง พร้อมกับผู้หลานผู้เป็นน้อง น้องต่ายสุวนันท์ รับบทบาททำการแสดง สุกัญญา น้องอุ้ยอรุณี นิทานในท้องเรื่องสายแนนริษยา หมอลำใจเกินร้อย เสนอพี่น้องค่ำคืนมื้อนี้
มาถึงอันดับ 5 นะครับ เสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ค่าจ้างปีนี้อยู่ที่ 295,000 ถึง 310,000 บาทนะครับ ฤดูกาลนี้เสียงอีสานทุ่มทุนกว่า 30 ล้านบาทนะครับ ปรับปรุงหลายๆ อย่าง หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างอาจจะเห็นแปลกตาไปนะครับพี่น้อง กะลองไปเบิ่งนะครับ
สิบนิ้วยกน้อมหากตาแทนเทียนทองส่องสีแสงจ้า ขอวันทายังเจ้าผู้ว่าทานนักปราชญ์ บาดนี้ขอกล่าวอ้างวางเรื่องต่อไป กล่าวถึงใต้แผ่นพื้นภพหนึ่งในสาม นามว่าบาดาลหลวงหมู่กวงแนวนาม นามว่านาโคไทยทรงเมืองเสวยราชย์ มณีแดงแก่นไทยเมียแก้วแห่งพระองค์ โอรสาหนุ่มน้อยนามว่าประกายเพชร เจ้าหากเป็นชายงามรูปโสมเสมอแก้ว พรรณนากำบาดาลสากร คนผู้ฟังให้คอยจ้องมองบ้านก่อนเสนอ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานเสียงอีสานขอเสนอพี่น้องในท้องเรื่อง มนตานาคราช จากปลายปากกาของอาจารย์โจ ไทยราช ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ชาวจังหวัดชัยภูมิสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ วงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ เอาฉากแรกนำพาพี่น้องมายังเมืองบาดาล มีพญานาโคนางปองเป็นเจ้า องค์มเหสีเงามณีแดงเป็นซื่อ ประกายเพชรเดชมณีนาคน้อย โอรสท้าวแห่งนคร สุนิสากำกรเพชรนิลเมียมิง นาคิรีนาคน้ำวังกวง แม่นาทีซะแล้ว
มาถึงอันดับ 4 นะครับ หมอลำอันดับ 1 ตลอดกาลนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์ ค่าจ้างฤดูกาลนี้จะอยู่ที่ 300,000 ถึง 310,000 บาทนะครับ บ่ธรรมดาสำหรับประถมบันเทิงศิลป์นะครับ มีตลกดี ดนตรีดี โชว์ดี ลำเรื่องดี สรุปแล้วดีทุกอย่างพี่น้องจ๋า
บันเทิงบนเวทีประถมบันเทิงศิลป์มอบให้กับทุกๆ ท่านแล้ว นี่คือดนตรีและเสียงเพลงกับการแสดงสดของประถมบันเทิงศิลป์ ศิลปินจากเมืองดอกคูณเสียงแคน จังหวัดขอนแก่น จากการสนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 10 บาท ดื่มแล้วรวย ดื่มแล้วเป็นเศรษฐีค่ำคืนนี้
อันดับ 3 นะครับ ศิลปินภูไท สำหรับค่าจ้างจะอยู่ที่ 300,000 ถึง 315,000 บาทนะครับ ปีนี้คุณพ่อวีรพงษ์เพิ่นกะวางมือนะครับ ให้คุณมาก วงศิลป์นะครับ ขึ้นมาบริหารงานแทนนะครับ เป็นหมอลำคณะเดียวนะครับ ที่รำทำนองกาฬสินธุ์สารคาม
หลงมักคักละเด้อนางน้อง ใจมักคักละเด้อนางน้อง เขามีรถสองนาสามนา ยกให้คนดี ผู้เดียวเด้อ สวัสดีครับ โอ้ย ตั้งแต่เกิดใจบ่ตะเลิดดอกปานนี้ ตั้งแต่ได้พบคนดี แทบทุกนาทียังคิดห่วงหา ปานถืกมนต์เป่าให้หลงมักเจ้านอกการดา หรือมีมนต์คาถาเสกใส่ดวงตา เชื่อมสะกดใจ
มาถึงอันดับ 2 นะครับ หมอลำมหาชน ระเบียบวาทะศิลป์ สำหรับปีนี้เป็นครบรอบ 60 ปีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ก็มีผลงานมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ทีมงานคุณภาพบ่ว่าสิเป็นท็อป นรากรนะครับ ดาวหยอง ยุคลเดช บ่ว่าสิเป็นทีมงานอีกหลายคนนะครับ คุณภาพอีหลีครับแก้วนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะ
อัญเชิญเทวา 16 ชั้นฟ้า ทั่วหล้าชั้นพรหม ยอกลอน 10 นิ้วประนม ขึ้นเหนือเศียรเวียนน้อมบูชา แม่ธรณี พ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา ประทานพรท่านที่เมตตาอุ้มชูเรามากว่า 60 ปี ระเบียบวาทศิลป์ ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้ สานต่อก็เป็นวงใหญ่ ให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟน เหนือกลางอีสานใต้ ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดน ไม่มีสิ่งไหนตอบแทน นอกจากเสียงแคน เสียงลำโอแซว
มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ สิเป็นวงใดว่าได้ครับ นอกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้เรียกว่าปังอีหลีนะครับ ค่าจ้างอยู่ที่ 300,000 ถึง 330,000 บาทนะครับ คิวยาวนะครับ สำหรับปีนี้ก็มีน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพง เข้ามาเสริมทัพนะครับ เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงปังปุริเย่ครับ
กับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ เลยจัดโชว์นี้ให้สำหรับท่านเจ้าภาพ ทุกๆ ปี เราจะตอบแทนพระคุณท่าน จังหวัดไหนที่จ้างสาวน้อยแพงเยอะที่สุดครับ เราจะจัดโชว์นี้ให้ ซึ่งปีนี้ศรีสะเกษครับ ก็เลยเป็นโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆ พี่น้องชาวศรีสะเกษที่ให้ความเมตตาสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับการแสดงที่มีชื่อว่า ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง พี่น้องเอ๋ย ลำดวนหอมหวนเฮา อยู่จั่งเก่าบ่หายเหย ยามลมเชยพัดไป หอมฮ้ายห้วยเฮา ป่าสาดหอมอีกเป็นเขา เน่าอย่างตั้งตระหง่าน งามตระการเหลือล้นคนได้สาลือ ผ่านก๋ายวันเว้นมื้อ บ่เคยเสื่อมมนต์ขลัง เสียงซอดังยังบรรเลง กล่อมเป็นเพลงอีสานใต้ มื้อนี้จั่งตกแต่งให้ นำมาโชว์ให้ได้ม่วน ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงขอเชิญชวน มิตรหมอแคนแฟนไกลไกล ขอให้ได้ม่วนยินเด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
สำหรับคลิปนี้บ่าวนาบ้านก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ไปก่อน สวัสดีครับ